ครับสอนการใช้งานตู้เซฟนะครับ ก่อนอื่นตัวนี้นะครับ ตั้งรหัสไว้ที่ 10 20 30 นะครับ แล้วก็0นะครับ ก่อนอื่นเราเริ่มหมุนไปทางซ้ายก่อนเลยนะครับ ไปที่ 10 4 รอบครับ 1 2 3 4 นะครับ จากนั้นกลับมาทางขวานะครับ ครับที่ 20 นะครับ 3 รอบครับ 1 2 3 นะครับ จากนั้น กลับมาทางซ้ายที่ 32 รอบครับ 1 2 นะครับ จากนั้นกลับมาขวาจนสุดถ้าถูกต้องนะครับ จะติดล็อกอยู่ที่ประมาณ 0 นะครับ แล้วก็วิธีใช้กุญแจนะครับ นะฮะก่อนอื่นเราก็เสียบกุญแจนะเอาฟัน นะครับขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบ นะครับ แล้วก็บิดมาทางซ้ายนะครับ บิดมาทางซ้ายแค่นั้นนะฮะ เวลาเปิดก็บิดมาทางขวานะครับ แล้วก็ดึงกุญแจออก นะครับ แล้วก็ส่วนกุญแจนะครับ ก็ถ้าสมมุติหมุนไปทางซ้ายนะครับ ก็ล็อกนะครับ หมุนไปทางขวาก็ปลดล็อก นะครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะฮะ Leeco Taiyo Sharp wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 788 5858 ครับ หรือทาง LINE ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลีนิคตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ